สวัสดีครับพ้อกันเสาร์วันเสาร์ครับมื้อนี้ออกมานาครับเก็บบักม่วงอีกแล้วครับนี่น้ำดอกไม้ครับบักม่วงแก้วครับนี่ ต้นน้อยๆหนึ่งสุกเสยนะครับแหมได้กินนะครับ ออกปีที่3เพิ่นว่าจังได้กินหน่วยนะครับดินมันบ่ค่อยดีบ่ได้บำรุงนะครับทางออกจากนานะครับนี่ทางออกจากสวนนะครับนี่เฟื่องฟ้านะครับกำลังอาการดีขึ้นเพิ่น เจ็บหลังนะครับไปพาไปรักษาอยู่หอดอุบลผมก็ ปวดแบ่งกันปวดนะครับแบ่งกันปวดแบ่งกันเจ็บนะครับอายุหลายขึ้นเนาะ
สวัสดีค่ะ
นั่นครับเป็นจังไดดีขึ้นหรือยัง
มื้อนี้ดีขึ้นกว่าทุกมื้ออยู่ มันย่างได้คล่อง
ย่างได้คล่องในมีเวลาออกมาหานอนหลายมันจมไหมครับพี่น้อง
แม่น
นะครับ
ลุกเวลาลุกมันลุกยาก
สาเหตุ ที่เจ็บก็คือเก็บบักม่วงเอ็นเส้นพริกนะครับเอ็นพริกเดี๋ยวเป็นอาทิตย์ละครับนี่
มันเอื้อมบ่คิดว่า
เอื้อมไปเก็บบักม่วงนี่ครับบักม่วงอันนี้มันโลนในคันแท่หน้านะครับมันโลนลงทางไตก็เลยยื้อแขนไปเก็บ ทำให้เจ็บหลังเนาะนะครับเจ็บหลัง
บ่รู้ว่ามันจะเป็นง่ายปานนี้นะ
เป็นไงเห็นบ่ครับบ่แน่นอนเนาะครับก็เลยมาอัปเดตให้ไอ้เว้าสู่กันฟังว่าช่วงนี้ผมบ่ทันได้ออกไปไส นะครับเพราะว่ามือกล้องผม มีการบาดเจ็บนะครับเนาะก็เลยมา หน้าพอมาได้ก้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์ก็ยังยากอยู่นะครับ ก้าวขึ้นรถใหญ่ก็ลงยากนะครับยังบ่ทันได้ มีร่างกายยังบ่ทันปกตินะครับผม เมื่อคืนนี้ฝนมื้อวานนี่ฝนตกขนาดหนักเลยครับอยู่ตอนเที่ยงเนาะลงเกือบ40นาทีนะครับนี่เขาพญายดมก็เริ่ม ซ้ำกับถ่วมหลังนกเขาบอกภาษาผู้เฒ่าเอิ้นเนาะ นะครับยามเช้าๆก็สิมีผู้แล้วครับ นี่น้ำมันเกาะอยู่ในหญ้าเนาะ ไอฝนนะครับไอหมอกนะครับความชุ่มชื้นของบ้านนาตะเฮานะครับ พื้นที่ อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเนาะ เบิ่งที่ละครับนี่ พี่น้องก็เริ่มออกมาอยู่ไฮ่อยู่นากันหลายนะครับ โอ้คันสมัยแต่ก่อนนี่ซ้ำนี่กำลังไถ ยังหุดหน้าอยู่ได้ซ้ำนี่ว่าได้ดำหน้าได้ ยังเอิ้นว่าไถกบอยู่นะใส่ควายไถไรตะกะแตนกินบักหวานะครับย่ามนั่น ทุ่งนาบ้านเฮานะครับ กกขี้เหล็กเด้อครับปลูกง่ายที่สุดเลยในเส้นทางเขาหน้านี่นะถือกับ ไฮหน้าตากาบ้านเฮาถือกับดินเพิ่นว่านะครับ ดีขึ้นแล้วเนาะเฟืองฟ้าแต่บ่ทันเต็มร้อยเนาะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้พอดี
ครับนี่ยางมาซ้ำนี่ก็มีของกินนะครับนี่เนี่ย
อ๋อบักเขือ
บัก ฮุงอันบักฮุงกำผ้าเหลือหน่วยเดียวนี่ล่ะ <laughs> กับบักเขือนะครับพอได้แจวปนแจวน้ำพริกเนาะ ออกมาให้มาหน้าก็มีของกินตลอดนะครับเก็บโกขี้เหล็ก นี่พ่อกับแม่ผมมากแห้งนะครับ เก็บไปต้มหลายเทื่อละ นะครับ นี่กำลังปลูกใหม่ก็มีไล่ๆกันไป เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดเลยนะครับในถือกระดินนะครับกกดูกระซ่าแน่แต่ว่าก็เกิดนะครับ นี่บรรยากาศนะครับอาจารย์สงกรานต์แล้วว่า อย่าปลูกริมหลายมันโค่นเร็วคนว่ากกดู นะครับอย่าปลูกในคันหน้าคันวิธีของปลูกได้เป็นป่าเนาะมันมีดินหลายคือเพิ่นเนาะครับเนาะนี่กกขี้เหล็กเหลือมใหญ่แล้วครับนี่ พอได้กินเนาะนะครับ โอ้ หน้าผมนี่บ่มีเคมีเลยเด้ครับบ่มีเลยบ่ได้ฉีดยาเลยมาหลายปีละ นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็ ยังก็ร่างกายบ่ดีเฟื่องกับร่างกายบ่ดีพอก็เลย หยุดเคมีนะครับหยุดการฆ่าหญ้าฆ่าหยังเลย นะครับ นี่ บ่ได้เผาน้ำไดครับนี่เฮ็ดตามระบบเลยของพ่อผมนะครับเฮ็ดตามระบบระเบียบเลยนะครับ เพิ่นบ่ให้เผาก็บ่ได้เผาไถกบเอานะครับ เขาเพิ่นก็คือจังคืออยู่แล้วล่ะนะครับตอนนี้นะ สามแน่นิดหน่อยนะครับบรรยากาศเช้านี้นะครับที่ศรีสะเกษ มาอัปเดตสภาพร่างกายมาอัปเดต ฝนฟ้าอากาศบ้านเฮาเนาะเบิ่งยังครึ้มอยู่ครับเสาร์วันเสาร์ นี่ต้นไม้ครับนี่ต้นซ้ำซาครับเจอแรงปีก่อนบ่หรือปีกายปีกายว่าแต่สิบ่รอดครับดิ ละต้นไม้นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับตอนเช้าเช้าๆนะครับไป ครับเมื่อเฮือนบัดนี้ อ้าวคนที่เป็นรถยากนะครับ รถเพิ่นก็ขึ้นรถยากเด้ นะครับ หน้ามอยๆเบิดนะครับบ่มือกล้องผมนะครับบ่เต็มร้อยเอ้า เลาะให้เลาะหน้าเบิ่งคลิปของหน้าไปก่อนครับมื้อนี้นะครับเอารักษาสุขภาพด้วยครับทั้งใดฝนตกก็บอกกันแน่เด้อ สิได้ฮู้ว่า มัน ฝนมันทั่วกวางบ่นะครับมื้อนั้นมาแต่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์โอ้คักของเพิ่นคือกันครับดีนะครับผมเอาเดี๋ยวเฮาสิกลับบ้านเด้อไปเบิ่งบรรยากาศ ทางกลับบ้านให้เฮาเนาะไป โอ้บรรยากาศยามเช้าๆเนาะเบิ่งดีครับหน้าฝนเนาะ กำลังกลับบ้านไปกินข้าวเช้า8 โมงแล้วครับตอนนี้ ฟ้ายังครึ้มอยู่มื้อนี้
ได้
อากาศก็กำลังดีนะครับ เบิ่งดีครับ ครึ้มเลยนะครับ ปกคลุมหมดเลยนะครับเอามึงทางเมื่อบ้านน้ำเฮาแล้วก็เบิ่งนี่เขาว่านใหม่น้ำกระโจแล้วครับนี่แต่ว่าเพิ่นหยอดเอานี่ขึ้นแล้วครับนี่รอดแล้วละนะครับแต่กันไม้แห้งก็อันตรายคือกันไผวานก่อนก็ได้เปรียบนะครับ บรรยากาศนั่นลิ้นแล้วครับฝนนะ ปกคลุมเลยมื้อนี้เสาร์วันเสาร์มาแล้วพูดฝนโว้ยแล่เร็วๆเด้อบาดนี้ ไป หุ่นยาย แพงสีนะครับผมหน้าหลายกว่าหมู่ในหมู่บ้านมาแล้วฝนบ่ย่านฝนบ่ โอ้บ่บ่พุ่นนะ ชาวนารุ่นนี้แน่นอนนะครับนี่ก็ตาโตนนะครับตาโตนสวนยาง เกษตร ในหมู่บ้าน นะครับ เฮ็ดเกษตรหลายรูปแบบได้เพิ่นขยันเลี้ยงงัวหลายครับ พี่น้องเพื่อนบ้านเนาะเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับนี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยว เรือเพิ่นน่ะ15 บาทนะครับมากินได้นะครับมาแล้วฝนครับอุปกรณ์ฝนสิเปียกได้บาทนี่ นี่บ่าวขอบ่ทันได้วานให้เขาอยู่รถไถนาเพิ่นเพ่เพิ่นว่า นี่มันเปียกเด้มื้อนี้ก็บุญบั้งไฟบ้านเพิ่นมาแล้วครับฝนลิ้นเนี่ยก็นี่บ่ทันได้ไถอยู่นี่ไอ้บ่ทันได้ว่านขออภัยครับ เอาความเขียว ชอุ่มของหมู่บ้านนะครับ ตำบลแขมเนาะครับเนาะอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับส่งไปฮอด ผู้ที่อยู่ทางไกล FC เพิ่นว่าอยู่ภูเก็ตตกเบิดมื้อเพิ่นน่ะเมื่อวานก็ตกมื้อนี้เพิ่นเช้ามาเพิ่นก็ยังมาเม็ดว่าตกอยู่นี่หน้าปลาร้า เช้านี้เนาะ สามบ่หลายดอกครับ ยังว่าได้อยู่ ของงัวโบราณเห็นบ่ครับ นี่ก็ไม้ไผ่เนาะ เอา บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าๆ เอามาฝากนะครับผม นี่ วิวหม่องนี้สิเห็นดูแน่เด้อครับ นี่ถนนใหญ่เด้อครับนี่ ถนนระหว่างส้มป่อยน้อยไปโพธิ์ศรีไปรัตนะนะครับนี่ เอา เช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับผม เอามาฝากครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ